กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอย สูตรจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แนวทางเข้านะคะ น้อยเฉพาะกิจนะคะ สามเจ็ด นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งสามเข้านะคะ ส่วนล่าง เจ็ดเก้า นะคะ ก็หลุดไปนะคะ น้อยพิเศษนะคะ ห้าห้า นะคะ แอดมินเอา สามสาม เนาะ หลุดนะคะ ห้าศูนย์ เราก็ไม่มีนะคะ เงืดไหลพี่น้องไม่เอา เด่นศูนย์เจาะไม่เข้านะคะ ตัววิ่งห้ามาเนาะ น้อยปกตินะคะ สองสอง ให้เด่นสองพี่น้องเจาะไม่เข้านะคะ โอ้ยน้องเงืดไหล ส่วนล่าง สองสาม เจาะไม่เข้าตารางกำลังวันของเรามาเนาะ สองสาม นะคะ นี่ สองสาม ส่วนน้อย วี ไอ พี นะคะ หกสาม นะคะ หลุดไปนะ แอดมินเอา เก้าสาม นะคะ ส่วน ศูนย์สอง ก็มาเนาะ มาตัวกลับนะคะ ศูนย์สองสองศูนย์ นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ แอดมินก็ย้ำทุกครั้งเนาะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยนะจ๊ะ วันที่ สิบสี่ นะคะ ฮานอยนะคะ สูตร จริงใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แอดมินก็ให้เด่นนะคะ เด่นไปที่อันวิ่งก่อนเนาะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมีนะคะ สำหรับสายวิ่งก็จะมีนะคะ มีห้า มีเก้า มีสอง มีสามนะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะก็จะเป็น หกกับสี่นะคะ เราก็มาเจาะหกกันนะคะ ก็จะมี หก เก้านะคะ หก สี่นะคะ แล้วก็จะเป็นหก หนึ่งเนาะ ส่วนเด่นสี่นะคะ ก็จะเป็น สี่ แปด สี่ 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 สาม ชุดกันนะคะ ก็จะเป็น แปด เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า ห้า แปด หก แล้วก็ เก้า แปดนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น สี่ แปด หก เก้า นะคะ แล้วก็จะเป็น สี่ สาม นะคะ เก้า แปด เนาะ แล้วก็จะเป็น แปด เจ็ด นะคะ ก็อย่าลืมไปกลับนะคะ พี่น้องไปกลับทุกครั้งนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ เดี๋ยวซูมให้เห็นใกล้ๆเนาะพี่น้อง ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า